กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Gran Saga นะครับ ซึ่งอันนี้เวอร์ชั่น พี ซี ของเซิร์ฟญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดหลังจากที่ตัวเกมเปิดในมือถือเนี่ยไม่นานครับ แค่ประมาณสัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งเวอร์ชัน พี ซี เลยกันแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องระบบเกมคงไม่มีอะไรพูดเพิ่มนะครับ เพราะว่าเรารีวิวไปแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาก่อนนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่มที่สามครับที่เป็นรูป Windows เลยนะครับ ทีนี้ใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับมันกลัวว่าจะมีไวรัสอะไรเงี้ยแต่คือมันก็ไม่มีหรอกมันเป็นของ Official อะถ้ามีไวรัสอีกก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะอ่านี่ก็คือกด Keep นะครับเพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยทำการเซฟตัวของการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ exe อ่าเมื่อเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ธรรมดาของ Google Chrome นั่นแหละ ใครที่ใช้เบราว์เซอร์อื่นก็ลองไปหาดูในดาวน์โหลดของตัวเองกันแล้วกันสำหรับการติดตั้งนะครับ ก็คือทำตามผมได้เลย คลิกตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้รัวๆเลยก็ได้นะ จนไปถึงตรงนี้ครับ อันนี้คือเป็นที่เก็บไฟล์ใช่ไหมครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะเก็บไว้ที่ไหน ถ้าเกิดต้องการย้ายคือกดตัวนี้นะ ตัวเนี้ย เออ มันก็จะมีตัวของโฟลเดอร์ให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะต้องการเซฟข้อมูลไว้ที่ไหน นี่ก็เลือกเองกันละกัน เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วกดตัวนี้ต่อครับ ก็จะเริ่มทำการ install ครับ เห็นไหมรอแป๊บเดียวเองนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการโหลด patch ต่อ ก็คือกดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นมันจะเปิดตัว launcher ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะมีการดาวน์โหลดอะไรก็ไม่รู้อะคือดาวน์โหลดเร็วมากเลยอะแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ทีนี้มันจะมี setting อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกได้นะฮะ มันจะมีตัวหนึ่งครับที่เอาไว้ใช้ในการปรับขนาดหน้าจอคือตัวนี้นะครับ เมนูที่สองนะ เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกครับ อันนี้คือเป็น full screen นะครับ คือเต็มหน้าจอนะครับ ส่วนอันนี้คือจะเป็น Window Mode นะครับ อันนี้ก็จำไว้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเลือก Windows Mode มันก็จะมี resolution ที่เหมาะสมกับหน้าจอ หรือว่าอยากจะได้จอเล็กจอใหญ่แค่ไหนก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง full screen ดูกันแล้วกัน เสร็จแล้วกดตัวนี้นะครับ อ่ะ เริ่มเกมได้ครับ ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกมันจะมีให้ดาวน์โหลด patch ด้วยนะครับ พอดีผมดาวน์โหลดเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้หกกิกกว่าๆรวมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นสิบกิกเหมือนกันนะเกมเนี้ย อ่า ก็ไม่ว่ากันครับ ทีนี้ก่อนเราจะเข้าไปเล่นนะครับ เรากดที่ด้านขวาบนตรงนี้นะ เออ มันจะมีเรื่องของการล็อกอินจำได้ใช่ไหมครับ ใครที่ล็อกอินผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็กดได้เลยนะ อย่างเช่นผมล็อกอินด้วย Google ไว้อะครับ ผมก็คลิกที่คำว่า Google ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวลองเป็น Facebook ดูกันละกัน คลิกได้เลยนะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่ามันดีดตัวของเว็บขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราทำการ sync กับพวก Facebook หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กเพิ่มเติม อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย เดี๋ยวผมลอง Facebook กันละกัน ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่ามันติ๊กเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหมครับนี่แหละครับก็คือจะเป็นการทำการผูก ไอ ดี นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกเซิร์ฟเวอร์เดิมที่ตัวเองเคยสร้างเอาไว้ด้วยกันละกันเนาะทีนี้บางคนอาจจะจำไม่ได้ว่า อ้าวแล้วในมือถือมันเซฟ ไอ ดี ตรงไหน ก็ที่เดิมเลยครับ สอนไว้ในคลิปรีวิวแล้วนะครับ ก็เผื่อใครจำไม่ได้ครับ ดูอีกทีครับ ด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นเมนูขีดสามขีดตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ดูด้านซ้ายครับ มันจะมีส่วนของ Data หรือว่า Account อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยแหละเราก็สามารถที่จะจิ้มได้เลยครับเราจะล็อกอินกับอะไรก็จิ้มเข้าไปได้เลยเนาะส่วนใครที่จะลบข้อมูลหรือว่า Reset ไอ ดี มันก็จะมีอยู่แล้วใช่ป่ะเนี่ย Reset ไอ ดี ก็สามารถที่จะเล่นใหม่ได้เลยเผื่อใครอยากจะสุ่มเปิดกระป๋องใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ไหนๆก็เข้ามาในนี้แล้วครับขอพูดถึงเรื่องการปรับกราฟิกไปด้วยเลยก็แล้วกันครับเผื่อบางคนลืมอีกเช่นเดิมนะฮะก็มาที่ตรงนี้ครับเมนูที่สามเป็นการปรับกราฟิกนะครับด้านขวาสุดนี้คือจะเป็นสูงที่สุดแล้วนะครับด้านซ้ายก็คือจะเป็นต่ำสุดนะครับแล้วก็จะมีการปรับตัวของขนาดหน้าจอด้วยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ full screen ไปเลยก็แล้วกันแล้วก็ปรับทุกอย่างให้สุดนะครับซึ่งทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับ พี ซี ของท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าไหวแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะเรียกได้ว่าพอมีเวอร์ชั่น พี ซี แล้วเนี่ยใครที่มี พี ซี ก็น่าจะฟินไม่น้อยครับเพราะว่ากราฟิกมันจะดูดีมากๆครับดีมากกว่ามือถือแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม